สวัสดีครับผมวันนี้อยู่ในเกม Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเก้าจุดสอง นะครับ ซึ่งนี่คือเป็นโลกใหม่ที่ผมต้องเริ่มเล่นใหม่นะครับ โดยทำไมทำไมถึงต้องเล่นโลกใหม่ทำไมถึงไม่เล่นโลกเก่าล่ะครับ โลกเก่ามันหายไปแล้วครับ สาเหตุนั่นคือ ผมเข้าเกมไม่ได้ครับ ผมเลยลองรีสตาร์ทเครื่องปุ๊บ เพราะมันแล้วมันเข้าได้ครับ แต่ที่ได้มาคือ ตัวเซฟมันหายหมดเลยครับ ผมเลยต้องสร้างโลกใหม่ ไม่ มันก็ไม่ต่างกับการที่ลบเกมแล้วโหลดใหม่เนาะ แล้วก็นี่ก็เป็นโลกใหม่ของผมนะ ซึ่งก็อยู่แบบนี้เลย อยู่แบบเหมือนอยู่กลางทะเลทรายอะนะ อ่าโอเค ไม่เป็นไร ไปจนภายในโลกใหม่แล้วกัน และก็อาจจะดีกว่าโลกเก่าแล้วกัน เรียบร้อย เอาคราฟเลย คราฟ แล้วก็แปรรูปที่เรียบร้อย แล้วก็ทำ crafting table โอเค เกียรวางนะ ไป สองบล็อก วาง crafting table แล้วก็สร้างเลย ไม้สเต็ก รวมถึง เฮ้ย ยังไม่พอ ทำต่อ นี่ครับ ขวานไม้ครับ เอ่อ อาวุธยังไม่ทำนะ เอาไว้ในหินก่อนค่อยทำ โอเค ตอนนี้ผมมีไม้อยู่ประมาณยี่สิบหกนะ ก็เดี๋ยวตัด ตัดจนกว่าขวานเนี่ย ผมจะพังเลยแล้วกัน โอเค พังไปที่เรียบร้อยแล้วไม้ก็หมดพอดีด้วย อือหือ ไป ไปที่อื่นเลย อาหารลืมเลยอ่ะ โอเค ครับก่อน เอาละครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ทำอีเตอร์ไม้ออกมานะครับ โอเคครับ ไว้ นี่คือที่ขุดหินของผมนะ ไอ้เรื่องอาหารเอาไว้ก่อนนะ เดี๋ยวตอนนี้เจอหินแล้ว อ่า ได้ที่เลย กำลังพอดีเลย พอดีพอดีเลยครับผม ไป อืม ก้าวหน้า ป่ะ อุ้ยเดี๋ยว ข้างล่างเผื่อมีอะไรอีก เดี๋ยวดูซิ โอ้ย ข้างล่างมีถ้ำอีก โอ้ย ลงไปดูหน่อย โอ้ มีแค่นี้เองเหรอ เฮ้ย แต่ว่าเอาไปเยอะๆเลย โอ้ย กดผิด นี่ครับหิน เอาไปให้หมด เฮ้ย โอ้ไม่ อะไรเนี่ย ไม่มีอะไรน่ากลัวไปกว่า creeper นะผมพูดตรงๆนะ เพราะว่ามันเป็นตัวสาย jump scare นะ แบบเราไม่ได้ยินเสียงจริงๆอ่ะ อันนี้คือผมไม่ได้ยินมันจริงๆนะ คือได้ยินเสียงอะไรรู้ไหม เสียงที่มันกำลังจะจุดชนวนระเบิด ตูม หายเลย ไอ้อ้าวเฮ้ย เลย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  no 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 ไม่รู้ละ ไปละ อยู่ที่นี่ก่อนแล้วกัน เป็นไงล่ะ โลกใหม่ มันอาจจะดีกว่าโลก โลกเดิมก็ได้ กลับไปเล่นโลกเดิมดีกว่า จบเลย จบแล้วครับผม สิ่งที่ได้มา คือการตายนะครับ โดนระเบิด ตูม จบ โอเค ครับก่อนนะครับก่อน ประตูก็สำคัญ นี่ได้มาแล้ว อุ้ย อะไร แล้วไป เออ ไหนๆก็ขั้นนี้แล้ว มันต้องมาแล้วล่ะอาวุธ นี่ด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เยอะไป เมื่อกี้ดีนะไม่กดรัว ไม่งั้นหายแล้ว ไอ้นี่หาย ไม่ ไม่ใช่หายหรอก มันเสียดาย พูดผิดนะ มัน มันเสียดายนะครับผม โอเค ตอนนี้ไม่มีอะไรแล้ว อ่ะ ไป ไปก่อนอื่นเลย ต้องอยู่ในนี้ทั้งคืนจริงๆเลย ไม่ ไม่ปลอดภัยแล้ว โอเคครับ ไปแล้ว ไม่อยู่แล้วครับ ไม่ปลอดภัย เปิดอีกแล้ว เจออีกแล้ว โอ้ คืออะไรเนี่ย โอ้ย อย่างซวยเลย เริ่มโลกใหม่แล้วซวยมาก เฮ้ย ไม่ไหวแล้ว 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 กูหิว หิวเว้ย ออกมา เฮ้อ โต๊ะคราฟหายไปแล้ว เมื่อกี้เจอ creeper หายเลย ไม่ไม่ได้ละไม่รอดละแบบนี้ เมื่อกี้ก็โดน creeper ตายไปทีนึงจะเจอ creeper อีกโอ้โหย อะไรครับเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยข้างหน้าไม่ได้ไม่ได้ลงเลย เฮ้ย เฮ้ยอย่าอย่าแกล้งกันดิวะ โอ้ย craft ใหม่กันเลย crafting table นะ เนี่ยเก็บไป เนี่ยพวกที่เป็นวัตถุเนี่ยเก็บไปหมด อุ้ยข้างล่างอย่างเยอะอะ ไปตรงนู้นดีกว่า เฮ้ยมาแล้ว เดี๋ยวมาแล้วเว้ย แอนดี้เดินไปนะ ประหยัดหน่อยเดี๋ยวอาหารลด เรียบร้อยได้มาเท่าไหร่แล้วได้มาแปด เล่นให้ศูนย์พันเลย เก้า อ๋อสวยดิ จะเอาเหรอ บวกเลยบวกเลยจังหวะเนี้ยบวกเลยเอาได้แครอทด้วยเฉยเอากินดิ เอา ขอโทษ ขอโทษครับ ไม่น่าเลย โอ้โหข้างล่างนี่ นี่แหละครับแหล่งที่จะหาแร่ โอเคจำจุดนี้ไว้ ทิ้งของอุ้ยทิ้งผิดไอ้เชี่ย ทิ้งผิดไม่ได้ดูเลย <laughs> โทษโทษโทษนี่ทิ้งไป ทิ้งผิดแล้วทิ้งอาหารเฉยเลย นี่ครับข้างล่างอู้นั่นไงแร่เหล็กมาแล้วอยู่นู่นอยู่ โอ้โหย คือแบบ อุ้ย มีลงลาวาด้วยโอ้โหตายแล้ว แล้วเราจะลงยังไงล่ะเนี่ย เขียนอันนี้คือเช็คไว้ก่อนนะ ตรวจสอบก่อนโอ้ย นี่คือตรวจสอบไปก่อน มันตกอีกสวยอีก มันจะบวกก็มา เอมันก็จอบ มาดิครับมาดิ มาดิ อืมแค่นั้นแหละทิ้งไป โอ้ยมากันเพียบเลยเรียกเพื่อนมาถึง เฮ้ย โอ้โหมันเอาแล้ว อ่าถืออะไรนะเปลี่ยนนะเอาพวกนี้ไปเก็บเอานี่ออกมา โอเค แล้วก็ทำเตาเผา จุ๊บ อืม เรียบร้อย แต่ ใช้ไม้มันก็เปลือง โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าไปยุ่ง ซอมบี้ก็พอละ อย่าเอา skeleton มาแค่นั้นแหละ อืม ทิ้งไปไม่กินเว้ย โอ้โหมาสองไม่ไหวเว้ย เฮ้ยเสียงอะไรอ๋อเสียงม้า โอ้โหโอ้ หิวหิวอืม อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ทำไมต้องมากัดทีหนึ่งวะ ไม่มีถ่านทำก็ จะเผาไม่ได้เออพูดแล้วเจอเลย เก็บไปก่อนเก็บไปก่อนโอ้ยเจอเหล็กด้วย เจอเหล็กด้วยอยู่นี่ คิดถูกแล้วที่เล่นโลกใหม่ มันเจอง่ายมาก ตรงนั้นตรงนั้นยังไม่ได้หาเลย อ่ะ อะไรวะมีแค่ก้อนเดียว ไม่เป็นไรของสำคัญคือ ถ่านหินนะครับอ่าเก็บไปให้หมด มีเยอะแค่ไหนเอาให้หมดนะ ถ่านนี่จะมีเยอะมากกว่า มากกว่าเหล็กด้วยซ้ำ เก็บไปเก็บไปเก็บไปเยอะๆ หมดพอดี อุ้ยน่าจะใช้อีเตอร์ไม้ก็ช่างมันเถอะ ป่ะ โอเคไหนๆ monster ก็ตายหมดแล้ว ซึ่งในตอนนี้ก็ไม่ต้องห่วงแล้ว อาหารนั้นนี่ก็มี ถ่านตอนนี้ก็มีเรียบร้อย โอเคได้ถ่านหินไปเป็นที่เรียบร้อยตั้งสามสิบสอง ได้สามสิบสองก้อนนะครับ เหล็กก้อนหนึ่งนะโอเคไว้ใน part หน้าค่อยไปหามาแล้วกัน ซึ่งในคลิปนี้ครับขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้ต่อใน ไว้ต่อกันใน part ที่สองนะครับผมซึ่งนี่คือ part ใหม่นะนี่เป็น part แรกนะซึ่งเริ่มในโลกใหม่นะครับผมโอเคในในคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับขอโทษด้วยนะครับที่ผมเนี่ยลงคลิปช้าไปหน่อยครับพอดีไม่มีเวลาว่างนะครับผมโอเคไว้เจอกันบ๊ายบายครับ